สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ ยากพอๆกันพี่น้อง ยากพอๆกัน แต่จะให้ราคางัวขยับขึ้นนะครับ เหมือนปีหกสาม หกสี่พี่น้อง ส่งออกเวียดนามได้เยอะนะครับนะ อีกกรณีหนึ่งที่สิขยับขึ้นคือ คนเลี้ยงนะครับ คนเลี้ยงเอาเงินเก็บนะครับ มาซื้อวัวพี่น้อง คนเลี้ยงนำเงินเก็บเงินฝากนะครับมาซื้อวัวเมื่อตอนหกสาม หกสี่พี่น้อง ช่วงนั้นกะพากันหยุดนะครับหยุดงานนะครับโควิดระบาดพี่น้อง ก็เลยลงทุนกับงัวช่วงนั้นงัวกะขายดีทำแน่พี่น้องซื้อมาซื้อแพงจังไงก็ได้กำไรนะครับเนี่ยแล้วก็ส่งออกเวียดนามได้หลายนะครับเนี่ยราคางัวก็เลยสูงนะครับสองอย่างนี้ยากพอๆกันพี่น้องช่วงมือนี่ส่งออกเวียดนามก็น้อยลงนะครับส่งออกเวียดนามน้อยลงนะเพิ่นก็บ่ได้กินแค่เนื้ออย่างเดียวบ่ได้บริโภคแค่เนื้ออย่างเดียวพี่น้องเพิ่นก็บริโภคอย่างอื่นนำนะครับนะมีบริโภคอย่างอื่นนำพี่น้องอืมส่งออกน้อยลงแล้วก็ร้อยเลี้ยงนะครับร้อยเลี้ยงเนี่ยบ่ได้ซื้อแล้วครับบ่ได้ซื้อเลี้ยงล่ะมีแต่คนเลิกเลี้ยงเยอะแล้วครับเนี่ยบ่ได้ซื้อเลี้ยงนะครับทำให้ราคางัวนี่ยากทั้งสองอย่างนะครับสองปัจจัยนี่แหละหลักๆที่ทำให้งัวที่ราคาขยับขึ้นภายในปีนี้แม้กระทั่งปีหน้านะครับร้อยเลี้ยงบ่ได้ซื้อนี่ขยับยากอยู่พี่น้องถ้าร้อยเลี้ยงบ่ซื้อนี่ขยับยากนะครับแต่นี่กะงัวที่ขายได้ก็เป็นงัวเนื้อนะครับพ่อค้ากับประคองประคองมันก่อนหางัวเนื้อมาขายนะครับให้เวียดนะครับแล้วก็มีงัวผู้นะครับขายให้เพชรบุรีนะครับอ่าผู้หมื่นกว่านะครับแล้วก็งัวโค้งพี่น้องงัวโค้งหมื่นต้นๆขายให้กาญจนบุรีนะครับเนี่ยเนี่ยงัวประมาณสองสามแบบเนี่ยครับที่มีการซื้อขายกันในตลาดมีการโยกขายกันในตลาดนะครับอืมส่วนมากก็เป็นงัวตัวเดียวๆนะครับงัวตัวเดียวๆนี่หมายถึงนะครับขายอยู่ส้มป่อยนะครับเพิ่นก็ซื้ออยู่หั่นครับซื้ออยู่ส้มป่อยนะครับไปขายอยู่กันทะลักนะครับขายกันทะลักบ่ได้ก็ขายอยู่วารินนะครับเนี่ยเป็นงัวตัวเดียวๆแล้วครับเนี่ยอาจสิเป็นตัวใหม่ก็มีในห้อยในพื้นที่นะครับหาซื้องัวในหมู่บ้านแล้วเข้าตลาดนี่คืองัวตัวใหม่ ขออภัยครับ นายฮ้อยในพื้นที่ซื้องัวในหมู่บ้าน แล้วเข้าตลาดนี่คืองัวตัวใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นพ่อค้าวิ่ง วนตลาดนะคือเป็นงัวตัวเก่านะครับ ราคาต่ำเนี่ยก็สิมีส้มป่อยน้อยนะครับ ย้ายไปแยกการช่างก็ขยับขึ้นนะครับ พ่อค้าเอาไปทำกำไรนะครับ ย้ายไปวารินชำราบก็ขยับขึ้นนะครับ เนี่ยเพื่อทำกำไรครับสามนัดแล้วพี่น้องนัดที่สี่วันจันทร์ส้มป่อยน้อยนี่คือเอาออกแล้วพี่น้องขายออกละ นะครับ ขายออก บางตัวก็ขายราคาต่ำนะครับขาดทุน นะครับขาดทุน นะครับเนี่ย ส้มป่อยน้อยก็มีพ่อค้าซื้อนะครับมีตลาดเดียวนะครับ เวลาอยากขายขาดทุนก็ได้ขายนะครับเออเพราะว่ามีพ่อค้าซื้อตลาดอื่นบ่มีพ่อค้าซื้อเลยพี่น้อง มีน้อยมากนะครับแต่ส้มป่อยนี่มีนะครับแม้กระทั่งสิซื้อไปทำกำไรนี่ก็ส้มป่อยน้อยนะครับเนี่ย พี่น้องก็ลองไปถาม นายฮ้อยได้นะครับว่าตลาดขายดี ซื้อไปทำกำไรตลาดใดนะครับ นี่พูดถึงอีสานตอนล่างนะครับ สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับนี่ที่ผมทายนะครับผมส่วนตลาด อีสานตอนบนนี่ผมไม่ได้ไปนะครับผมก็เลยบ่รู้นะพี่น้อง นี่บรรยากาศตัวนี้เป็นบรรยากาศซื้อขายนะครับ อยู่แยกการช่างพี่น้องเอามาเป็นภาพประกอบ นะ แยกการช่างกะ คึกคักนะครับอ่าวันเสาร์ที่แล้ว โอ้ลอยเลี่ยง เขามาซื้อนะครับสามหมื่นกัวนะครับเนี่ย ก็แม่ลูกสองหมื่นกัวนะครับเออผมก็ลงคลิปไป น้องพ่อหูจักพ่อได้พูดคุยกันแหละคนยางชุมน้อยนะครับมันคนกามเอามาสิบเอ็ดตัวนะครับ ขายหมดเกลี้ยงตั้งแต่ เจ็ด โมงครึ่งแปดโมงนะครับแปดโมงนิดๆนะก็หมดแหละ นะครับนะ ผู้หมานผู้บอล่ะพี่น้อง แต่ที่ผมทำข่าวทำคลิปเนี่ยก็ เพิ่นขายดีนะครับเป็นเรื่องจริงก็เลย ยกมาเป็นตัวอย่าง ขายดี นะ ส่วนคนอื่นที่บ่ได้ขายก็มีนะครับคนที่บ่ได้ขายก็มี คนได้ขายก็มี นะครับ ตลาดแยกการช่าง อ๋อตัวนี้เป็นงัว แยกลูกนะครับเนี่ยเขาให้หมื่นห้าตัวนี้ เนี่ยแยกลูกเขาให้หมื่นห้า นะ ว่าตัวนี้อยู่บ้านยางชุมน้อยนะครับบ้านค่อนกามนะครับนี่มันยางชุมน้อย งัวหมื่นห้าตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ หมื่นห้าหมื่นหกนี่อย่างไงอย่างงามนะครับ หาเลือกเอาตัวหนังหนาๆก็มีพี่น้องเออ อ่าถ่ายคลิปแล้วพี่น้องผมก็มาเฮ็ดคลิปนะครับอ่า ถ้าราคาสิขยับนะครับพาพี่น้องติดตามเรื่องราคาอยู่นะครับผมมีการสรุปให้นะครับ มันยังบ่ทันมีทิศทางนะครับบ่ทันมี อ่าวี่แววนะครับว่าสิขยับขึ้นนะครับ <coughs> สาเหตุกับที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปพี่น้อง รอยเลี้ยงซื้อหน่อยนะครับรอยเลี้ยงบ่ซื้อเลี้ยงนะครับ นี่ตัวแปรสำคัญเลยพี่น้อง แล้วก็ส่งออกได้น้อยนะครับ ส่งออกได้น้อย แต่ก็ดียังพี่น้องยังมีการซื้อขายนะครับยังมีเงินหมุนเงินใช้ นะครับยังมีพ่อค้าเขามาซื้อยังดีนะครับ เวียดนามกัมพูชามาเลเซียนะครับยังดี ถ้าบ่มีสามประเทศนี่เขามาส่งออกสามประเทศนี่บ่ได้นี่ โอ้หนักเลยพี่น้อง งัวมีแต่ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายก็มีเลยพี่น้องเลี้ยงงัวนะ เออค่ายา ค่าหญ้าค่าฟางจิปาถะอยู่เด้ครับ เนี่ย มีองค์ประกอบหลายอย่างหลอดฟงหลอดไฟเกลือลงเกลือแร่เนี่ยปรับปรุงคอกนะครับผม มีค่าใช้จ่ายนะครับเลี้ยงงัวเนาะเข้าใจอยู่ ถึงว่าคนพูดเนี่ยอาจจะบ่ค่อยได้เลี้ยงมันได้นะครับ แต่ก็เดินทางหาเส้นนี้นะครับหู <coughs> เดินทางเส้นนี้หู นะครับ ก็เลยมาพูดคุยให้ฟังพี่น้อง ติดตามราคาต่อไปนะครับเพราะว่าสาม สองสามนัดนี่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วครับราคา อืม เพราะว่าราคามัน ราคานี่ราคาเดียวยาวเลยเดือนสองเดือนมันบ่แม่นพี่น้องอย่างในห้อยคันอย่างขาดตลาดนี่คือบ่ไปตลาดสามนัดนี่เพิ่นก็ซื้องัวบ่ได้ล่ะซื้องัวบ่เป็นล่ะนะครับ งัวราคาต่ำก็บ่ได้ อ่าขอบคุณครับ